วันนี้จะไป เขาจะเอาเงินไป ทำบุญ ที่คุณสมุทรจีนวันเกิดคุณนายแจ่มเขา
อ๋อวันเกิดเนี่ย
คุณนายแจ่มก็จะไปทำบุญ
อ๋อโอเค
วัดคุณสมุทรจีน ก็ ไม่ใช่วันหยุดมีไปกันแค่นี้ไม่กี่คน
อ๋อโอเคโอเค โอเคครับพบกับ เช้าเช้าพบกันอีกครั้งนะช่องลุงรณพาทัวร์ครับวันนี้น่าจะไปที่ ขุนสมุทรจีนนะ ไปทำบุญกันนะฮะเดี๋ยว ลงไปไปดูว่าช่วงนี้ อากาศ มัน อากาศมันเย็นๆนะลมก็แรงไม่รู้ฝนจะตกเปล่านะ อ่าเดี๋ยวยังไงไปดูกันที่ขุนสมุทรจีนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับ let's go ตอนนี้เรา จะถึงทางที่จะไปทางวัดขุนสมุทรจีนนะฮะ คือผมเรามาจากทางสาขาเนี่ยมี จุดสังเกตก็มีแท่งน้ำใหญ่ๆเนี่ยเลี้ยวขวานะถ้ามาจาก ทาง วัดสาขานะแต่ถ้ามาจากปากทางซอยอำเภอก็เลี้ยวซ้ายครับ เนี่ยคือทางเข้าไปแล้ว ตอนนี้เข้ามาในเส้นทางที่จะไปวัดขุนสมุทรจีนนะ ก็จะเป็นลูกรังประมาณนี้ น่าจะประมาณสักกิโลสองกิโลก็ถึงปากทางที่จะเข้าไปนะ อากาศดีมากเลยช่วงเช้าๆเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงทางที่จะเข้าไปทางวัดขุนสมุทรจีนแล้ว นะจะเป็นทางเล็กๆฮะ เพราะอากาศเช้าๆดีมากฮะ วันนี้ลมค่อนข้างจะแรงฮะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ อุ้ยคลื่นแรงมากเลยฮะ โอ้คลื่นน่ากลัวเลยนะเนี่ย โอ้ดูด้วยนะ โอ้คลื่นค่อนข้างจะแรงถ้าไม่มีไม้กั้นเนี่ยน่าจะแรงมาก
เลี้ยวขวาข้างหน้า
ตอนนี้ผมพาเข้ามาในบริเวณวัดแล้วปากทางครับที่จะเข้าวัดแล้ว โอ้แต่วันนี้คลื่นแรงมากอะน่ากลัวมากนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่เคยเจอแบบนี้ เนี่ยดูดิ ขนาดมีแนวกั้นนะเนี่ยถ้าไม่มีแนวกั้นจะขนาดไหนเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดนะข้างหน้าเนี่ยเป็นบริเวณเป็นปากทางเข้าวัดแล้ว ถึงแล้วทาง สู่บริเวณวัดแล้วครับ วันธรรมดาเงียบมากถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอยู่นะ แต่วันธรรมดาค่อนข้างจะเงียบ โอ้น้ำค่อนข้างจะคลื่นแรงมากเลยนะกลัวมากเลยเนี่ย ดูดิต้องรีบชิ่ง โอ้คลื่นค่อนข้างจะแรงมากเลยอะ เสียงนี่อึกระทึกเลยฮะ เป็นอะไรที่ น่ากลัวนะ โอ้วันลมมันแรงฮะเลยทำให้เกิดคลื่น ค่อนข้างจะรุนแรงนะ โอ้คันนี้เท่มากเลย เอส หก บี เอ็ม เดี๋ยวเราพามาเดินโดย เซกหนึ่งฮะตอนนี้ เป็นเรือโบราณนะเรือจำลองมา ตอนนี้ผมพาขึ้นมาดูข้างบนแล้วอะโอ้โหลม โบสถ์ไม้สักที่เคยมาพามาดูรอบหนึ่งแล้วนะ ไม้สักทั้งหลังนะ เนี่ย บรรยากาศข้างบนนะ พามาดูวิวข้างบนนะดูดิว่าคลื่นคลื่นทะเลแรงขนาดไหน สวยมากครับวัดขุนสมุทรจีน
โอ้เอ้าแล้วทำไมแต่นี่ก็ลงนะเนี่ยเนี่ย
เออเขาเขาก็หลง
แจมแจม
จ้า
อ่า ดูดิ ข้างในเข้าได้ดูดิ
เออยังไม่เคยเข้า
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในอ่ะ ปกติไม่เคยเข้าไปข้างใน เขาจะไม่เปิดให้เข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เปิดให้เข้าไปดู
เชิญนะครับเชิญเลยตามสบายเลย
โอ้มืดตึ๊บเลย
เข้าไปเลยครับ นี่กระดาษเช็ดมือนะครับ
ทำบุญร่วมกัน
ลงได้ยังไงแล้วโอ้โหฝีมือ
เนี่ยมันลงลงเข้าไปแล้วมันมันหรือว่า
เออ
มันมองมันก็ห่างนะ
เออ
อืม
ฝีมือไอ้นั่นด้วยฝีบุญนี่นะ
ตรงไหน
เนี่ยเราลงแล้วหนูเอาหยอดเข้าไปเข้าพานแล้วมันสงสัยไม่เป็นจังหวะปุ๊บพอดีอ่ะหนูว่า
มันเข้าเลยนะ ไหนลองดิเข้ามาเข้า
อืม เข้า
อ๋อแต่ ไม่เข้าเออเห็นป่ะ
เอ้ยอะไรวะ
มันเข้าพานเฉยเลย
เออเข้านี่เอาแหย่เข้าไปปุ๊บเข้าพานเลยอ่ะ เนี่ยลองดิ
มีแบงค์ยี่สิบป่ะ
อืมแบงค์ยี่สิบทำบุญไง
ได้เป็นจังหวะ
นี่นี่นี่ตัวอาเดี๋ยวระวังเดี๋ยวมันจะไปเลย
โอ้ไม้สักทั้งหมดเลยนะเนี่ย นี่โบสถ์โบสถ์นี่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังไม่เสร็จอ๋อ กำลังปรับปรุงกุฏิเก่า อือหือทันสมัยนะสมัยนี้ ไม่ต้อง ตอกตะปูแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย สะดวกสบาย อือหือ นี่เป็นรูปของโบสถ์จำลองอ่ะที่เราพาขึ้นไปดูเมื่อกี้
เออเฮียเฮียอิ่วใส่ไปอีกร้อยหนึ่งก็เป็น
แรงนะโยมนะสาธุสาธุคำสาธุสาธุ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ เมื่อก่อน
แต่โบสถ์สวยมากเลย
ไม้สักเลยนะสวยมากนะ โอ้โห พอตาแฉลกเข้าไปก็สวยนะ ถ้าเสร็จนี่จะเป็นวัดที่สวยงามมากนะ ตอนนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วฮะ คลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้นะครับวันนี้ผมพา ไปเที่ยววัดขุนสมุทรจีนแล้วก็ไปทำบุญด้วยครับ เป็นวันเกิดของเพื่อนในทีมฮะก็พาไปดูวัดขุนสมุทรจีน ที่คราวที่แล้วผมเคยพาไปดูรอบหนึ่งแล้ว ก็ความเปลี่ยนแปลงก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเพราะว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาอย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ